สวัสดีครับผมแอม Phakkhaphon Anantasak นะครับวันนี้เป็น EP ที่ 26 นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณครับผู้ที่เข้ามาชมใน TikTok นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์การเข้ามาคอมเมนต์ให้กับผมนะครับก็วันนี้นะครับจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้อ่านในบทความนะครับก็เป็นหนังสือที่ชื่อว่าเวลาไม่ใช่ของคุณแต่เป็นของชีวิตคุณนะครับเขาจะแบ่งเป็นหัวข้อให้เราได้เข้าใจเรื่องของความสำคัญของเวลาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับในข้อแรกนะครับก็บอกว่าไม่มีสิ่งใดในชีวิตเรานะครับมีค่ามากไปกว่าเวลาเพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถซื้อมันได้เราทุกคนมีมันอย่างจำกัด นะครับอันนี้ฟังแค่นี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยใช่เวลามันเป็นสิ่งที่เราจำกัดนะครับข้อ2ก็บอกว่าเวลาเหมือนกับสิ่งอื่นๆครับ ที่ยิ่งเราใช้มันมันยิ่งหมดลงเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักให้เข้าใจว่าเราไม่อาจหามันมาเพิ่มหรือทดแทนได้ดังนั้นเวลาจึงเป็นสิ่งที่เรา ต้องระมัดระวังมากที่สุดในการที่ใช้มันออกไปนะครับนี่เมื่อคุณกำลังเด็กครับคุณอาจจะไม่รู้สึกคิดถึงเวลาเพราะเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่เมื่อคุณเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่คุณจะรู้สึกว่าบางครั้งการใช้เวลาของคุณมันอาจจะไร้สาระนะแต่บางทีมันเติมความสุขกับคุณมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ว่าสำคัญคือเวลาในชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัด นะครับข้อ3บอกว่า ทุกๆ24ชั่วโมงที่ผ่านไปในชีวิตเรานะครับทุกๆ24ชั่วโมงที่ผ่านไปในชีวิตเราหมายความว่าอายุเราเนี่ยมันจะสั้นลง1วัน ถ้าเราคิดได้อย่างนี้นะครับเราจะดึงสติตัวเองกลับมาในช่วงเวลาที่เรากำลังกระวนกระวายอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังเครียดอยู่ที่เรารู้สึกว่า มันหมดไปแล้ว24ชั่วโมงเราจะมานั่งกระวนกระวายกับมันทำไม นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับและอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าการที่ใช้เวลาที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่การที่คุณใช้เวลาทุ่มเทไปกับการงานความสำเร็จในชีวิตของคุณแต่การใช้เวลาที่ดีที่สุดของคุณนั้นคือการที่คุณใช้ชีวิตอย่าง balance ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่คุณวางแผนไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขที่คุณได้วางแผนไว้เพราะว่าความสุขของคนเหล่านั้นเนี่ยมันมีไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นให้เราได้กลับมามองในชีวิตของเราว่า ถ้าวันนี้เรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือเรายังไม่มีความสุขกับชีวิตแสดงว่าเรากำลังใช้เวลาอย่างไม่ถูกต้อง อ๋อนี่น่าคิดนะครับบางทีเรานอนมันทั้งวันเลยมันอาจจะเป็นความสุขครับแต่มันนอนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ไม่ใช่ นะครับ อีกอันนึงครับข้อ6เขาบอกว่า3สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือว่า1นะครับคุณต้องจัดการกับชีวิตที่วุ่นวายเคร่งเครียดของคุณ เพื่อที่คุณจะมีเวลาผ่อนคลายได้มากขึ้น2เขาบอกว่าถ้าคุณมีเวลามากเกินไป คุณใช้มันให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนี่ถามตัวเอง ข้อนึงข้อ3นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตให้เร็วขึ้นคุณต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตกับสิ่งเหล่านั้นคุณจะใช้ชีวิตยังไง นะครับอันนี้เป็นข้อย่อยนะครับในของมันแล้วก็ต่อมาเขาบอกว่าเครื่องเตือนความจำที่ดีที่สุดคือการเขียนรายการลงไปครับว่าเราจะทำอะไร daily to do list ว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะไปที่ไหนเราจะจบยังไงเพราะฉะนั้นเราจะได้ทำทุกสิ่งอย่างตามเวลาที่เราต้องการ นะครับอีกข้อหนึ่งก็บอกว่าการเลือกเวลาที่ดีที่สุดในการทำสิ่งต่างๆที่คุณสามารถเลือกเวลาเองได้สำคัญอย่างยิ่งต่อการบริหารเวลาโดยเฉพาะคนที่รู้ตัวว่ามักจะทำสิ่งต่างๆเสร็จช้ากว่าเวลาที่วางแผนไว้ เลือกเวลาที่คุณทำงานที่ดีที่สุดคุณตื่นเช้าตี 5 6 โมง 8 โมง 10 โมงหรือเลือกเวลาที่ทำปัจจัยอื่นๆที่เอื้ออำนวยกับคุณที่จะไม่ทำให้คุณเสียเวลามากเกินไป นะครับนี่คือการจัดการเรื่องของเวลาอีกส่วนนะครับเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าครับก่อนที่เราจะทำอะไรเช่นเราวางแผนไว้ว่าวันนี้เราจดบันทึกว่าเราจะทำอะไรกับแผนการที่เราจะใช้เกิดกับชีวิตของเรานะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับที่ช่วยคุณทำสิ่งต่างๆได้โดยการที่ใช้เวลาน้อยลงนะครับก็คือการทำงานแข่งกับเวลาครับหมายถึงทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเสร็จก่อนเวลาหรือใช้เวลาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นอกจากจะช่วยคนทำงานเสร็จทำเวลาแล้วมันยังเป็นสิ่งที่ท้าทายครับที่เราจะทำสิ่งเหล่านั้นให้มันเสร็จตามเวลานะครับและคราวนี้ครับในระหว่างวันเราสามารถหาเวลาเล็กน้อยๆของตัวเองนะครับที่จะพักเบรกหลังจากที่ทำงานเสร็จเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายให้เรามีอารมณ์ดีขึ้นด้วยก็ได้นะครับอีกข้อหนึ่งสุดท้ายเขาบอกว่า ให้เราทำสิ่งสำคัญที่เร่งด่วนก่อนสิ่งอื่นใดในวันนั้น เราต้องโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำด้วยจนกว่าเราจะทำสิ่งนั้นเสร็จนะครับนี่คือข้อสรุปทั้งหมดของเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าเวลาไม่ใช่ของคุณแต่เป็นของชีวิตคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผมได้วันนี้ผมก็เอาไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับและผมเชื่อว่า ท่านผู้ฟังทุกท่านก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับแต่สำคัญเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันเกิดอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณมากครับ